พรุ่งนี้เนี่ยผมมีนัดกับโค้ชผมนะครับว่า ไปเช็คร่างกายนะครับผมไปเช็คค่าร่างกายนิดนึงนะครับดูทรงก็น่าจะน่าจะลดนะครับโอเคครับผมเราถึงเวลากินข้าวกันแล้วนะครับก็เพิ่งกินไปเมื่อกี้นะครับผมเรากินกันอีกแล้วนะครับอันนี้เป็นเนื้อล้วนนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงสี่สิบห้านะครับผมจริงผมตื่นได้ประมาณสามโมงครึ่งแล้วนะก็เราก็มากินอาหารเสร็จกันเลยนะครับคือวันนี้ผมมองว่าผมนอนเยอะหนุ่มปวดหัวนะ ก็พรุ่งนี้นะโค้ชผมนัดเรียบร้อยนะว่ามาเช็คเช็คเช็คค่าร่างกายก่อนนะครับผมก็อ่าอย่างที่ทุกคนเห็นไปนะครับว่าทีนี้แม่งเละจริง <laughs> เละเละมาหลายทีแล้วเลยลงแต่ก็ผมก็คิดซะว่ามันเออมันมันเป็น ไอ เอฟ แบบนึงนะ น้ำไม่มีน้ำโอ้โหกินสดๆงี้เลยไหมเอ้ยโอ้โหลืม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 เขาเรียกว่าอะไรลืมกาแฟนะครับผมเพราะไม่งั้นรสชาติมันจะแบบตุ่นๆนะมันจะแบบว่าไม่ได้มีพันช์ในนั้นเลยนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับต่อมา นิวเทรียมนะครับ ไขมันดีนะครับ สุดท้ายนะ แอลกระเทียมนะผมมองว่าในห้องเนี่ยผมไม่รู้ตรงนี้มันเป็นยังไงนะแต่ว่าในห้องอะเวลาที่ผมถอดเสื้ออย่างเงี้ยคือเขาเรียกว่าไงอะมันขาวขึ้นจนเหมือนกับว่ามันสว่างเกินไปอะคือแบบกลายเป็นว่าคราวนี้แสงแม่งส่องมาแม่งสว่างทั้งตัวเลยมองไม่เห็นคัดไม่เห็นกล้ามไม่เห็นอะไรเลยนะผมเมื่อวานที่ผมดู footage นะแล้วก็เฮ้ยอะไรวะ มันขาวเกินสองเม็ดนะ ตอนเช้าไปก่อนเลยครึ่งหนึ่งนะแล้วก็ตอนกินยาอันนั้นก็อีกนิดนึงนะครับผมหลังกินข้าวหมดละขวดหนึ่งก็คือ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับอาจจะ หนึ่งจุดสี่ อะไรเงี้ย หนึ่งจุดสาม อะไรเงี้ยนะเพราะว่าผมกินตัวนี้ใช่ไหมครับเอ่อแล้วก็ตอนตอนเย็นก็หมดก็คือเฉลี่ยวันหนึ่งสามลิตรนะครับซึ่งผมอยากจะมากกว่าสามลิตรให้ได้นะเพราะว่าเอ่อมันทำให้ผิวผมเนี่ยคือหลายๆท่านเนี่ยคิดว่าการทาผิวทาครีมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันแบบว่ามันจะช่วยให้แบบผิวชุ่มชื้นขึ้นอะไรขึ้นนะอันนั้นผมมองว่ามันเป็นมันเป็น end product แล้วอะมันมันก็ไม่ใช่ end product มันก็ว่าเป็นทางแก้แล้วนะครับผมมันมันมันไม่ใช่ทางแก้ไขนะมันเป็นทางแบบมันเป็นการแก้ภายนอกไปแล้วนะครับผมเพราะว่าเอ่อถ้าทุกท่านไม่เชื่อนะถ้าลองกินน้ำดูก็ได้นะผมคือเหมือนกับว่ากินน้ำมากขึ้นนะพอกินน้ำมากขึ้นแล้วเนี่ยมันก็จะผิวมันก็จะเหมือนกับว่าไม่ไม่แห้งไม่เป็นขุยนะผมอย่างที่ผมเคยเป็นเนาะถึงแม้ว่าผมจะเคย KhuiPhai เหอะนะแต่ว่าแต่ว่ามัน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 จะไม่เป็นขุยนะมันก็จะค่อนข้างจะชุ่มชื้นนะคุณคุณก็ไม่จำเป็นต้องต้องไปทาครีมเพิ่มนะครับผมคือพอคุณไปทาครีมเพิ่มเนี่ยคุณก็จะเห็นว่าเอ้ยมันชุ่มชื้นมันอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นการชุ่มชื้นจากภายนอกนะมันไม่ใช่เป็นการชุ่มชื้นจากภายในนะครับพอคุณชินคุณชินอย่างนั้นเนี่ยคุณเอ๊ะน้ำไม่ต้องกินก็ได้น่าเบื่ออะไรเงี้ยกลายเป็นว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ทาปุ๊บเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ทาโปะโปะโปะครีมปุ๊บเนี่ยมันก็จะแบบแห้งๆไปเลยอะไรเงี้ยนะครับผมก็ผมแนะนำนะครับว่าไอการดูแลออกมาจากข้างในเนี่ยมันมันมันจะดีกว่านะครับผมในแง่ของในแง่ของ longevity นะครับผมระยะยาวนะครับไม่ใช่แบบว่าเอ่ออย่างเช่นอย่างเงี้ยผมจะทาก็ได้นะผมคือผมทาแล้วเนี่ยมันก็จะมันก็จะชุ่มเกินไปนะมันอาจจะชุ่มชุ่มชื้นมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพราะว่าข้างในน้ำผมเยอะอยู่แล้วนะผมกินน้ำไม่ถ้าลองได้นะผมถ้าเกิดทุกท่านอยากลองดูก็คือกิน อาจจะจิบๆเดี๋ยวกินแบบผมก็ได้นะผมประมาณแบบสามลิตรสี่ลิตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอาจจะเริ่มต้นแค่ลิตรนึงอีกอาทิตย์นึงก็ไปสองลิตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างที่ผมเพิ่มเนาะเพราะว่าตอนแรกมาเนี่ยผมก็ไม่ใช่ว่าจะปึ้งทีเดียวสามลิตรนะอย่างนั้นท่อแตกนะครับผมไม่ต้องทำอะไรเลยวันฉี่อย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับผมถ้าเกิดทุกท่านเพิ่มเร็วไปนะครับผมมองว่าถ้าเกิดเราค่อยๆค่อยๆเพิ่มไปเนี่ยเอ่อมันช่วยจะช่วยจากข้างในได้นะครับผมเพราะเรื่องผิวเนี่ยมันสามารถดูได้เลยนะครับว่าเอ่อแต่ละคนเป็นยังไงนะครับผมดูแลตัวเองยังไงนะครับผมหรือว่ากินอะไรยังไงบ้างกินน้ำพอไหมอย่างเงี้ยนะครับผมทุกท่านกินน้ำตาลเยอะนะครับผมผิวมันก็อาจจะแบบไม่ได้ใสขนาดนั้นนะครับผมน้ำตาลมันก็จะทำให้แบบว่ามีน้ำไขมันขึ้นมานะครับผมแล้วก็อาจจะแบบเป็นแผลมันก็จะแบบแผลหายช้ากว่าอะไรเงี้ยนะครับผมคือมันก็เป็นโรคเบาหวานไปเลยตามมานะครับผมก็ไปเจอที่โรงพยาบาลทีหลังนะครับก็ประมาณนั้นนะครับผมมองว่าเอ่อกินน้ำเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับผมน้ำเนี่ยดีไม่ดีสำคัญกว่าอาหารอีกนะคือคือถ้าเกิดจะพูดตามตรงก็คือถ้าเกิดไม่มีน้ำมันก็อาหารมันก็ไปไม่ได้นะเพราะว่าคุณขาดน้ำสามวันคุณก็คุณก็เออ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  มีปัญหานะครับผมทางร่างกายอย่างหนักแล้วนะขาดอาหารเนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผมขาดอาหารนี่ก็ยังคือมันขาดอาหารเนี่ยมันมันไม่ดีต่อการแบบเออถ้าคุณต้องการจะ maintain ความ peak ของ performance ของคุณนะครับผมในเรื่องของร่างกายในเรื่องของระบบต่างๆในร่างกายของคุณเนี่ยนะครับแต่ถ้าเกิดคุณพูดถึง survival เนี่ยนะครับผมน้ำก็อยู่นะครับผมกินอัดอัดน้ำแบบเพราะว่าตอนนี้มันมันประมาณห้าโมงใช่ไหมอีกประมาณสองชั่วโมงนะครับผมเอ่อก็ผมก็กินข้าวเย็นเนาะโอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาหกโมงยี่สิบนาทีนะครับแล้วก็มากินอาหารเสริมก่อนนะครับผมการตัวบล็อกนะครับขอโทษด้วยนะที่เมื่อกี้นี้มันตัดไปนะครับผมก็คือผมมีธุระนิดหน่อยนะครับผม ตัวบล็อกนะครับคุณแม่ผมทำอาหารอร่อยไม่ใช่อร่อยทำอาหารกินหอมมากเลยกินเข้ามาข้างในเลยนะคุณดูซากเดี๋ยวผมดูเอาให้ดูซากอาหารเสริมผมอันนี้คือครึ่งวันนะครับผมยังไม่ยังไม่ใช่เต็มวันเลยนะ คือถ้าเกิดไม่สังเกตไม่รู้เลยนะว่าแบบเออแม่งโอ้โหซากแม่งเยอะขนาดนี้ ก็เดี๋ยวผมเอาไปทิ้งก่อนนะครับแล้วก็อย่างที่ผมว่าไปว่าอันเนี้ยนี่คือผมตื่นมาประมาณสี่ชั่วโมงนะผมกินน้ำไปแล้วลิตรครึ่งนะครับผมแล้วเราก็จะกินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับไอการตบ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 ลงเนี้ยมันดีที่ว่ามันมันมัน clean นะครับผมคือเหมือนกับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันออกมาหมดเลยนะมันอาจจะเหลือแค่แบบ <laughs> พูดเป็นขัดคำเลยไมโครนะครับที่มันว่าเป็นรอยๆได้เดี๋ยวผมเอาไปทิ้งก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปกินอาหารกันเลยนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนยี่สิบนาทีนะครับผมแล้วก็จะมากินอาหารเสริมมาเลยนะครับ โอ้เวหมดเร็วเหมือนกันแล้วเนี่ยไปเร็วเอาเรื่องนะครับผมพรุ่งนี้เนี่ยผมมีนัดกับโค้ชผมนะครับว่า ไปเช็คร่างกายนะครับผมไปเช็คค่าร่างกายนิดนึงนะครับดูทรงก็น่าจะน่าจะลดนะครับลดในในที่ในที่นี้นี่คือมันต้องลดอยู่แล้วนะเพราะว่า calorie intake มันหายไปเยอะเหมือนกันนะผมประมาณแบบหลายร้อยแคลอรี่เลยนะครับผมเพราะว่าผมกินข้าวหายไปมื้อหนึ่งเต็มๆนะครับผมคือปกติกินสองมื้อตอนนี้กินมื้อเดียวเนี่ย ไม่ลดก็แปลกนะผมต้องพยายาม adapt เข้ากับตัวเองนะก็คือว่าบางทีเนี่ยผมว่าผมกินเยอะนิดนึงนะเพราะว่าเออไม่ได้ออกกำลังกายไม่อะไรนะครับผมแต่ว่ากินเยอะนะครับ หลายๆคนอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันรีบจังเลยวะไม่ได้ทำงานอะอยากเข้าห้องน้ำนะครับ <laughs> เพราะผมกะจะกินตัวล้างท้องเสร็จแล้วค่อยไปเข้าห้องน้ำทีเดียวนะวันนี้เนี่ยผมจะรีบนอนนะครับ ไอ้ยี่รีบนอนนี่ไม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 ่เคยเป็นความจริงอ่ะเหมือนผมเหมือนผมตอแหลทุกวันทุกวันทุกวันว่าจะรีบนอนเนี่ยไม่ต่างอะไรกับจะออกกำลังกายเลยนะแม่งไม่ได้ออกมานานจัดแล้วนะโปรตีนเข้าเส้นเลือดไปก่อนเลยนะ เรียบร้อยนะครับตัวต่อมาล้างท้องนะต้องรีบนิดนึงนะเพราะว่าอยากเข้าห้องน้ำแล้วไปแบบรวดเร็ว speed run นะครับปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยนะครับแล้วก็ยูเทรมนะครับผมเราก็จะอัดน้ำไปแบบเต็มที่นะครับเดี๋ยวผมขอไปเข้าน้ำอย่างรวดเร็วเลยนะเพราะว่าไม่ไหวแล้วนะครับเดี๋ยวก็เจอกันทีตอนนอนนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาตีห้าสี่สิบตีห้าสามห้านะครับผมก็ผมได้โกหกทุกท่านอีกแล้วนะครับ มึนมากนะครับผมมึนมากนะแม่งไม่เคยนอนได้เร็วๆเลยไม่รู้ทำไมทำงานแบบว่าคือคุณเข้าใจไหมพอทำแล้วมันติดลมติดลมติดลมไปแล้วแบบไม่ได้ดูเวลานะครับผมพอไม่ดูเวลาที่ตื่นอะชิบหายละห้าตีห้านะแล้วผมนัดเข้ากี่โมงบ่ายครึ่งนะครับพรุ่งนี้อาจจะวันนี้แหละวันนี้แหละอาจจะไปกินข้าวข้างนอกนะครับผมอยากกินรามงราเมงอะไรอร่อยๆบ้างนะเรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวไปนอนกันนะผมขอตัวไปนอนก่อนรีบมากครับเพราะว่าแม่งผมเบลอๆมากวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับโอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามครึ่งนะครับก็ผมเพิ่งมาตรวจร่างกายนะเรียกว่าอะไรไม่ได้ตรวจร่างกายเรียกว่าเช็คค่าร่างกายนะครับผมก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจเล็กๆน้อยๆนะครับผมเกรียนจัดโกงจัดนะครับเดี๋ยวเอาเอากว้างๆเดี๋ยวจะได้เออเห็นได้ชัดนะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันแคบไปเดี๋ยวมันไม่นี่อย่างไรก็ดีนะครับก็เอ่อผมยังไม่ได้กินยังไม่ได้กินอะไรเลยนะครับผมก็คือยังไม่ได้เข้าห้องน้ำด้วยวันนี้แอบแอบมึนๆนิดนึงนะเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยผมอย่าเรียกว่าเมื่อวานเลยผมนอนเก้าโมงเช้าอ่ะนอนเก้าโมงเช้าตื่นตื่นเที่ยงอ่ะนะครับผมแล้วก็จะมากินอาหารเสริมกันเลยนะครับเพราะว่าเมาส์กับเชฟเอ้ยไม่ใช่เมาส์กับเชฟ <laughs> เมาส์กับโค้ชโคตรนานนะครับผมคือเสร็จตั้งแต่บ่ายโมงแล้วเมาส์สองชั่วโมงนะแม่งโคตรเอ้ยไม่เสร็จนะแบบเสร็จตั้งแต่แบบบ่ายสองนิดๆแล้วนะครับผมแล้วก็เมาส์กันชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วผมขึ้นไปดูฟิตเนสเขาข้างบนด้วยนะก็โอเคนะครับผมฟิตเนสก็ดูอ่าโออาโล่งๆดีนะผมสบายแต่ว่ามันเล่นหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะว่าส่วนตัวแล้วผมชอบเล่นแบบว่าคือ cardio เนี่ยผมก็ต้องมีทีวีนะใหญ่ๆดูสนุกสนุกนะผมดูทุกเรื่องที่อยากดูเปิดดังๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่ทำไม่ได้นะเอ่อเวลา weight เนี่ยผมก็อยากจะแบบดูฟังนู่นฟังนี่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งไม่อยากจะใช้หูฟังแบบ AirPods Pro อย่างเงี้ยนะไม่งั้นมันแบบว่าเอ่อมันอาจจะแบบกลัวว่ามันจะโดนนงโดนน้ำอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเอ่อผมใช้งานคุ้มจัดอะแม่งเดี๋ยวอีกสักพักมันก็จะพังแล้วนะก็ซื้อใหม่นะครับผมอย่างไรก็ดีนะครับเอ่อผมมองว่าวันนี้เนี่ยต้องให้รางวัลตัวเองนิดหนึ่งเนี่ยผมอาจจะไปกินราเมงอีกแล้วนะผมแม่งกินดีๆทั้งนั้นเลยโค้ชผมแบบ <laughs> คือคือพอเห็นค่าร่างกายแล้วเนี่ยมันก็เอ่อสบายใจนะครับผมแล้วก็ happy นะผมอาจจะไม่ได้กินตัวไขมันดีหรอกเพราะว่าเดี๋ยวผมผมจะต้องกินตัวบล็อกเนาะเพราะจะไปกินเขาเรียกว่าอะไรไปกินไปกินรามงกินราเมงอะไรอย่างเงี้ยกินของดีๆทั้งนั้นนะตั้งให้ให้ชีวิตมีให้ชีวิตมีสีสันนะเพราะว่าถ้าเกิดผมกินแบบพวกอาหารนี้บ่อยๆแม่งเขาเรียกว่าไงอะขนาดตายยังไม่ยิ้มอ่ะนะ อ่าน่าจะแค่นี้นะเอ้ยแล้วอีกอันนึงเป็นกาแฟนะโอเคใส่กาแฟเข้าไป ผมมองว่ามันเขาเรียกว่าไง เอ่อตัวไขมันไขมันดีอะไรอย่างเงี้ยไว้ไว้ทีหลัง วันนี้เนี่ยเกิดการผิดพลาดเล็กน้อยนะเพราะถ้าเกิดคุณกินอาหารเสริมกินน้ำอะไรเข้าไปเนี่ยมันอาจจะมีค่าที่เปลี่ยนแปลงได้นะกินน้ำไปเข้าไปน้ำก็จะเยอะขึ้นนะทั้งที่แบบจริงๆแล้วเนี่ยคุณอาจจะไม่ได้กินน้ำเยอะขนาดนั้นก็ได้นะ ผมมองว่ามันก็เป็นการไม่หลอกตัวเองดีนะเพราะว่าค่าพวกนี้มันโกหกกันไม่ได้เลยนะเดี๋ยวผมไอ้นี่กัน แล้วนั่งกันสามคนอ่ะคือผมนั่งโค้ชคนหนึ่งใช่ไหมมานั่งกับว่าเอ่อที่ผมเคยเป็นโค้ชท่านหนึ่งเหมือนกันนะเขาเห็นผมตั้งแต่แบบผมอ้วนๆอ่ะนะกินน้ำมันคือเละเทะนะแม่งแบบวันนั้นคือเมื่อกี้ในน้ำสามขวดอ่ะกินกันหมด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะผมกินกันประมาณสองเกือบเกือบสองชั่วโมงอ่ะกินคุยไปจิบไปกินไป คือไอ้เรื่องน้ำเป็นเรื่องสำคัญนะอย่างที่ผมพูดไปในวันที่แล้วนะ เรียบร้อยนะแล้วก็ตัวต่อมาเป็น วิตามินครับ เรียบร้อยนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรภายในเวลาสองชั่วโมงอย่างที่ผมบอกไปนะว่ากินน้ำเนี่ยมันรู้สึกได้แล้วแต่วันนี้ค่าน้ำมีการลดลงเล็กน้อยนะซึ่งแต่น้ำหนักแม่งหายไปเยอะเหมือนกัน <laughs> พูดถึงเดี๋ยวเจอทีตอนกินข้าวแล้วนะผมจะไปกินอะไรอร่อยๆกันนะครับผมแล้วก็กลับบ้านก็จะกินอีกนะซึ่งวันนี้ต้องอาจจะต้อง cardio แล้วด้วยนะเพราะว่าแม่งแบบ เดี๋ยวเราคุย result กันนะครับผมตอนตอนคืนเนาะแต่ว่าผมมองว่าการกินมื้อเดียวเนี่ยมันไม่ทำให้กล้ามเนื้อผมหายนะครับผม เพราะว่าไอ้ไลฟ์สไตล์ที่คือผมใช้ชีวิตมาเนี่ยประมาณสามไอ้อาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยแม่งคือกดแต่คีย์บอร์ดอยู่อย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดมีการออกกำลังกายในการกินสองมื้อมันก็เป็นอะไรที่ดีกว่านะครับเพราะว่ามันมันหิวอะนะมันหิวแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมซึ่งเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับผมก็กินสองมื้อจริงนะครับผมอะไรจริงแต่ว่าออกกำลังกายนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนกินข้าวทีเนี่ยนะถ่ายอร่อยอร่อยเลยวันนี้หิวมากนะเมื่อวานดึกๆเนี่ยแม่งแบบผมนอนเก้าโมงเช้าใช่ไหมเมื่อวานตีสามตีสี่ดูคนกินนู่นกินนี่แม่งแบบแม่งเอ้ย ไม่ <laughs> ไม่ไหวนะผมเดี๋ยวเจอกันนะครับโอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ที่พารากอนนะครับก็เอ่อขอน้ำเปล่าหน่อยนะครับ โอเคครับก็เอ่อเป็นน้ำเย็นนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันหนาวหนาวที่ก้นนะไม่รู้ว่าไขมันผมน้อยลงแล้วมันหนาวหรือไงไม่รู้แล้วก็มากินตัวบล็อกกันเลยนะครับผม ลองนะ เนี่ยพอน้ำเย็นแล้วมันกินน้ำได้ไม่เยอะ ก็เดี๋ยวผมกินยังไงจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับครับผมก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้เป็นชื่อรู้สึกจะชื่อซังโคยจินะครับผมผมใส่ตัว กระเทียมไปแล้วนะครับผมสามลูกนะครับแบบนี้นะครับผมเน้นๆแน่นๆดูเนื้อ เขาเรียกผมขอเขาให้เป็นร้อนพิเศษนะผมมันๆไม่ใช่มันๆเหมือนกับว่านุ่มๆพิเศษนะคุณดูดูโอ้โหมันขาดดูเส้น ไม่มีการลดมันลดเค็มเลยทั้งสิ้นนะครับผมใส่เต็มนะครับน้ำซุปน้ำซุปแต่หลายคนก็ถ้าเกิดติดตามบล็อกผมอาจจะทราบอยู่นะว่าผมกินมาสองสองครั้งแล้วนะให้คุณดู ครับเดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับผมโอเคครับผมเราถึงเวลากินข้าวกันแล้วนะครับก็เพิ่งกินไปเมื่อกี้นะครับผมเรากินกันอีกแล้วนะครับอันนี้เป็นเนื้อล้วนนะครับผมเป็นหมูนะครับผมสันนอกนะครับแล้วก็ทำเป็นสเต็กนะครับซึ่งเป็นโปรตีนล้วนๆนะครับแต่ว่ายังไงเนี่ยผมมองว่า วันนี้เนี่ยแน่นๆอิ่มๆเน้นๆอยู่แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับโอเคครับผมตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งห้าสิบนาทีนะครับก็หลับอีกแล้วนะครับผมหลับคาเก้าอี้เลยนะครับผมคือผมออกไปแล้วผมรู้สึกว่ามันเพลียๆเหนื่อยๆยังไงไม่รู้นะผมแปลกๆนะไม่รู้ก็หลับไปเลยนะครับผมแล้วก็ตื่นประมาณตอนตีหนึ่งครึ่งนะก็หลับตั้งแต่แบบสี่ทุ่มห้าทุ่มอ่ะนะครับอ๋อผมรู้แล้วเมื่อวานนะครับผมแม่งนอนเก้าโมงเช้าไปหาโค้ชตอนบ่ายหนึ่ง <laughs> นอนสามชั่วโมงนะครับผมก็นี้เป็นหุ่นของผม EP ที่น่าจะหนึ่งร้อยเก้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เอ่อวันนี้ได้กินอะไรเละเทะหลายๆอย่างมานะครับผมยังเข้าน้ำแค่รอบเดียวนะผมเดี๋ยวผมจะไปเข้าอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมประมาณนี้นะครับ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วนะ แต่ก็ต้องใช้เวลานิดนึงในการลดเข็มขัดตรงนี้นะครับผมทำได้ไม่ค่อยเยอะนะผมเพราะอยากเข้าห้องน้ำนะครับเรามากินอาหารเสริมกันเลยนะครับผม มาแล้วนะครับผมมาแล้ว แม่งมามาหลายวันแล้วนะมามาหลายเดือนแล้วด้วยนะไอ้มันมามันมาเนี่ยแม่งไม่มาสักทีนะไม่มาเพราะเพราะผมนี่แหละวินัยแม่งไม่มี ผมจะไม่พูดว่าวันนี้ผมจะนอนเร็วนะเพราะว่าผมยังพูดกับตัวเองนะแม่งกูโกหกวิเวอร์ก็ยังไม่พอกูโกหกตัวเองด้วยหนักเลยนะ <laughs> แม่งจะบอกจะนอนจะนอนแม่งไม่เคยได้นอนแบบเร็วๆเลยนะผมแม่งแบบติดนู่นติดนี่นะครับผมก็วันนี้แหละนะครับผมวันนี้อีกแล้วเหรอ <laughs> มึงวันนี้อีกแล้ว ดูดิโปนะวันนี้ผมผสมหมดเลยนะโฮจิชงโฮจิชะนะครับผมวันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้กินไขมันดีเลยสักนิดเดียวเลยนะเอากระเทียมยังไม่ได้กินนะผมไอตัว ไลฟ์โอเอซ่าก็ยังไม่ได้กินนะครับตัวไขมันดีต่างๆนะครับยังไม่มีไขมันดีเข้าร่างกายเลยวันนี้เจอแต่ไขมันไม่ดีนะผมอ้าวผมลืมบอกนะไอไอไอหมูที่ผมกินไปที่ทุกท่านเห็นนะที่ผมถ่ายให้ดูอ่ะมันมีทั้งหมดสามชิ้นใช่ไหมผมกินสองชิ้นนะครับผมแล้วก็กินมันฝรั่งไปชิ้นเดียวนะครับผมเพราะว่ามันเกินนะครับผมมันมันเกินที่ได้รับแล้วเพราะวันนี้ผมไปกินเละมาแล้วไอจานนั้นจานเดียวเนี่ยซังโคจิจานนั้นจานเดียวแม่งคือแบบน่าจะพันน่าจะเหยียบพันแคลได้ทั้งมันคือผมกินอ่ะมันอร่อยมากนะคืออันนี้ผมไม่ผมไม่ได้ offense เลยมันอร่อยมากนะเพียงแต่ว่าความที่คนมันไม่กินมันแล้วอะแบบผมแบบ finish จานนั้นจานเดียวอะด้วยความแบบเหมือนกับมันมันผืดอมแบบหลังจากไม่ถึงครึ่งจานออกไปแล้วอะคือเหมือนกับว่าจะซดน้ำมันมันก็อร่อยแล้วแต่พอกินไปปั๊บมันผืดอมแล้วอะอะไรเงี้ยก็คือแบบแม่งเป็นมัน uncomfortable มากๆนะครับเวลากินอะคือเหมือนกับว่าแต่ก่อนนี่คือกินแบบโอ้อิ่มแปร่หรือมันเอออะไรไม่รู้อะคือมัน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 ไม่ appetite ขนาดนั้นเลยนะครับผมคือมันอร่อยแหละไม่เถียงอะแต่ว่าอะไรวะเซ็งผมผมว่าโค้ชตรงนี้ชี้หน้าเนี่ยโค้ชแบบเสียหมดเสียหมดนะครับเขาเรียกว่าอะไรระบบผมเสียหมด <laughs> กินของอร่อยแล้วไม่มีปัญหาเสียหมดแต่ของอื่นที่มันอร่อยอร่อยเนี่ยก็สามารถกินได้ตามปกตินะครับผมเช่นแบบอาจจะอ่าอย่างอย่างซูชิอย่างเงี้ยก็กินแบบของปลาเยอะไม่ได้ที่เคยกินนะผมจะพืชโรทันทีนะครับหรือว่าจะเป็นตัวเอ่ออย่างของหวานเนี่ยยังไม่ลองนะครับผมคือเคยลองอย่างนั้นเห็นดูบอกไปผมไปกินเค้กนะนั่นคือคำเดียวแม่งก็เริ่มแบบลอยๆเริ่มเฮ้อเริ่มฮะแล้วนะผมแล้วคิดสภาพด้วยแต่ก่อนผมกินคนเดียวทั้งนั้นโอ้โหนี่โรงพยาบาลแม่งนะสายสายให้สายยงเอ้ยสายยางให้อาหารอยู่ไม่ไกลนะ โฮจิชะต่อนะครับผมเพื่อความแน่นๆความนัวของการกินครั้งนี้นะครับคือซื้อมาแม่งก็ต้องใช้คุ้มซื้อมาก็ต้องกินให้มันให้มันเยอะหน่อยนะมันไม่มีทางเลือกมันต้องจับมันต้องจับโดนอยู่แล้วนะเพราะว่าแม่งอุ้ยโอ้โห ก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยนะครับนะคุณดูปริมาณชาเขียวโฮจิชาคือแม่งใส่เกือบจะใส่เกือบจะเท่าไอ้นั่นอยู่แล้วอะไอไอไออะไรอะไอกาแฟอะโอ้โหแม่งโดนแน่ๆวันนี้โดนแน่ๆคุณดูสีโฮจิชาดิโอ้โหแม่งหกนะครับโฮจิชาหกนะได้เรื่องนะครับผมแม่งแน่ๆแน่ๆโฮจิชานะวันนี้ โฮจิชาแม่ง overkill เลยคราวนี้ overpower ทุกอย่างนะจริงๆวันนี้ต้องเข้าเข้าเข้าห้องน้ำสามรอบนะเพราะว่าผมกินเยอะนะวันนี้โอเคแล้วกินตัวล้างท้องต่อโฮจิชาแม่งแรงมากมึนเลยนะครับมึนโฮจิชานะครับผม เรียบร้อยนะได้แค่นี้ <laughs> ดูดได้แค่นี้นูเทรียมนะครับผม แม่งเป็นอะไรไม่รู้สำลักวิตามินเรียบร้อยนะครับผมก็ผมไปเข้าน้ำนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันทีตอนก่อนนอนนะครับผมเราจะมาคุยเรื่อง result วันนี้กันนะครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับโอเคแล้วผมขนาดนี้เป็นเวลาตีห้าสี่ห้านะครับผมก็แม่งทุกวันเลยนะ <laughs> ไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับผมก็กินอาหารเสริมมาเลยนะครับเป็นไขมันดีนะครับอุ้ยลืมหยิบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลืมหยิบไอเดียมาไม่เป็นไรนะผมจะกินในนี้ก่อน ไขมันดีก่อนนอนนะครับระบบแป๊บนึง เอากระเทียมนะครับผมต่อมา ไอเดียนะครับตัวสุดท้าย นอนเช้าแม่งทุกวัน เรียบร้อยนะครับผมคราวนี้เรามาคุยกันถึงเรื่อง result ของวันนี้กันมานะที่ผมไปวัดค่าร่างกายมานะครับผมโอเคเป็นตัวนี้นะครับก็เอ่อเรียกได้ว่านะครับวันที่ผมตรวจเนี่ยเป็นวันที่สามนะครับผมเป็นวันที่สามเดือนเดือนสี่นะครับสี่ป่ะวะไม่สี่นะสามห้าแล้วสามเดือนห้าแล้วนะโค้ชผมเขียนผิดเขียนเป็นสามเดือนสี่ <laughs> งงเลยนะครับสามเดือนห้านะครับก็เป็นระยะเวลาประมาณสักสิบประมาณสองอาทิตย์หลังจากนั้นนะครับผมก็น้ำหนักนะครับผมมีการลงไปนะครับลงไปสองลงไปแบบสองโลเลยนะครับผมจากสิบเอ็ดจาก เจ็ดสิบเอ็ดจุดหนึ่ง เป็นเอ้ยจาก เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ด เป็น หกสิบสองจุดเก้า นะครับผมสองโลนะครับผมหายไปสองโลคือตอนนี้เนี่ยผม officially นะครับผมลดไปทั้งหมดแล้วเนี่ยสามเดือนกว่าๆที่มันผ่านมาเนี่ยนะครับสิบเอ็ดโลนะครับผมลดสิบเอ็ดโลนะครับคราวนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือเรื่อง fat ด้วยนะครับผม fat มีการลดจาก สิบเก้าจุดสี่ ไป สิบเก้าจุดศูนย์ นะครับผมอันนี้คือไม่ออกกำลังกายเลยนะครับผมกินอย่างเดียวนะครับค่อนข้างจะ impressive มากๆเลยนะครับผมกับแบบคือคุณเข้าใจไหมว่าไอ้น้ำหนักที่หายไปเนี่ยแม่งไขมันล้วนเลยอย่างเงี้ยนะครับต่อมานะครับผมมันเป็นตัวเขาเรียกว่า lean muscle นะครับผมที่มันเป็น core ของ muscle เนี่ยนะครับจาก ห้าจุดเก้าแปด เป็น สิบห้าจุดเก้า นะครับผมหายไป ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับผมถามว่ามันเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผมที่สมมติเทียบกับวันแรกเลยวันแรกมัน สิบหกจุดสอง นะครับผมคือมันหายไปประมาณ ศูนย์ เท่าไหร่วะ ศูนย์จุดสาม นะครับผมซึ่งไอ้ ศูนย์จุดสาม เนี่ยมันเยอะไหมเป็นนัยสำคัญไม่ไม่เลยนะครับผมหมายความว่าไอ้ทั้งหมดที่ผมทำมาเนี่ยนะครับผมแบบว่าน้ำหนักทุกอย่างที่ผมลดไป สิบเอ็ด โลเนี่ยแทบจะเป็นไขมันล้วนๆเลยนะครับผมแปลกใจมากนะครับที่สำคัญอีกอย่างนึงก็คือเรื่องอายุนะครับผมอายุเซลล์นะครับเผาผลาญเนี่ยตกใจนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเผาผลาญมันลงไปเหลือห้าร้อยเอ้ย หนึ่ง พันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับผมแต่ว่าซึ่งแตกต่างจากวันแรกที่เป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับผมผม burn แคลอรี่น้อยลง สองร้อย นะครับผมอาจจะเป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันมันน้อยลงนะครับผมพอกล้ามเนื้อน้อยลงปุ๊บเนี่ยมันก็จะ burn ได้น้อยลงนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าผมเล่น weight เล่นอะไรเพิ่มนะครับผมโดยการที่กินอาหารสองมื้อนะครับผมอย่างที่เราคุยกันเนี่ยมันก็จะส่งผลให้ผมอ่ะเอ่อมีเขาเรียกว่าการ burn แคลอรี่ที่มากขึ้นได้นะครับผมซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วอ่ะผมกะว่าน่าจะแบบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็จะแบบกล้ามเต็มตัวแล้วช่วงนั้นนะครับโอเคนะครับอันต่อมาอันต่อมาเป็นอายุเซลล์นะครับผมอายุเซลล์เนี่ยจาก ยี่สิบห้า ลงไป ยี่สิบสี่ นะครับผมก็คือตอนนี้ผมอายุเซลล์ผมเด็กลงเด็กลงแล้วนะครับผมไม่ใช่ ยี่สิบอายุจริงผมได้ยี่สิบเจ็ดนะครับผมแต่ว่าอายุเซลล์ผม ยี่สิบสี่ นะครับผมซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะเด็กกว่าที่เป็นอายุจริงๆเนี่ยประมาณ ห้าถึงสิบ ปีนะครับผมนั่นคือเรื่องดีนะอย่างโค้ชของผมเนี่ยอย่างเช่น buddy ของผมเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยเขาเป็นมะเร็งเนี่ยนะครับผมเคยเป็นมะเร็งมาก่อนเนี่ยเขาอายุหกสิบนะครับผมแต่ว่าอายุเซลล์เขาประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ประมาณนั้นนะครับผมซึ่งมันต่างจากความจริง สามสิบ ปีนะครับผมนั่นคือเขาดูแลตัวเองดีมากนะครับโค้ชผมอายุ สี่สิบ นะครับผมอายุเซลล์ก็ประมาณ ยี่สิบ กลางๆนะครับผม ยี่สิบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ อะไรเงี้ยนะครับผมค่อนข้างจะคนละเรื่องนะผมผมผมเนี่ยก็กำลังลงเรื่อยๆนะครับผมแต่ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งมากๆเลยก็คือเรื่อง V-fat นะครับผมไขมันช่องท้องนะครับซึ่งมันเป็นตัวก่อให้เกิดโรคต่างๆนะครับผมเช่นหลักๆก็จะเป็นไขมันพอกตับอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งไอ้ไขมันช่องท้องบางอันเนี้ยบางคนมันไม่ได้แปรผันตรงกับ fat โดยตรงนะครับผมบางคนเนี่ย fat ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแต่ว่าไขมันช่องท้องเนี่ยเจ็ด แปด เจ็ด แปด เก้า ก็ยังมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอย่างที่โค้ชผมเขาแบบดูแลหลายๆคนเขาก็เล่าให้ผมฟังนะครับว่ามันก็มีเหมือนกันนะครับผมที่แบบว่า V-fat เนี่ยเยอะนะครับผมคือตอนเนี้ยเอ่อ V-fat ผมเจ็ดนะครับผมซึ่ง V-fat ของโค้ชของผมอีกคนหนึ่งนะที่ที่เป็นพี่ผมที่ผมรู้จักนะครับผมที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยที่เขาชวนผมเข้าวงการขายตรงเนี่ยนะครับเขา fat เอ่อรู้สึกจะ สิบสาม สิบสี่ นะครับผมแต่ว่าไอ้ V-fat พันห้านะผมผมตามเขาไปแล้วนะครับผมแต่ว่าหุ่นของผมเนี่ยสู้เขาไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาไม่แบบเขาเรียกว่าไงกล้ามเต็มตัวนะครับผมนั่นเป็นอาชีพเทรนเนอร์เขานะครับผมก็ result มันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมซึ่งลดไปทั้งหมดแล้วเนี่ยภายในเอ่อเวลาทั้งหมดเนี่ยประมาณ สาม เดือน คือเรียกว่า สาม เดือนได้ไหมก็เรียกว่ามันก็มาประมาณ สี่ เดือนนะครับผมคือกินทั้งหมดเนี่ยประมาณประมาณเกือบเกือบจะ สี่ เดือนแล้วนะครับเพราะเนี่ยมันเป็นเซตเซตที่สี่เลยใช่ไหมครับไอ้สี่เดือนนี้เนี่ยผมลดทั้งหมด สิบเอ็ด โลนะครับผมลดไป สิบเอ็ด โลหายไปดื้อๆนะครับผมและ สิบเอ็ด โลนั้นเนี่ยเป็นไขมันประมาณแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแบบกล้ามเนื้อหายเล็กน้อยนะครับผมแต่ว่าไขมันส่วนใหญ่คือหายไปหมดเลยนะครับอายุเซลล์เนี่ยมันลดลงเป็นเป็น สิบ ปีเลยนะครับผมแล้วก็เปอร์เซ็นต์ไขมันนะครับผมลดจาก ยี่สิบหก นะครับไป สิบเก้า ก็คือประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ได้ทำอะไรนะครับก็หลายๆท่านที่ติดตาม vlog วันแรกเนี่ยผมขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับผมก็ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเป็นอะไรที่คนดูน้อยมากนะครับผมแล้วผมก็รู้สึกว่าเจ็บปวดทุกครั้งอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่าผมมองว่ามันก็เป็น record ที่ดีนะครับผมแล้วมันก็ไม่ใช่คลิปที่มันเป็นอะไรที่แบบว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่า outdate ด้วยนะครับผมเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจอยากจะมอนิเตอร์กลับมาดูก็ยังได้นะครับผมหรือว่าดูตาม EP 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 ไปก็ได้นะครับผมถึงแม้ว่าตอนนี้มันจะตอนนี้รู้สึกว่าลง EP ที่ ห้าสิบเก้า หรือเปล่าไม่แน่ใจ ห้าสิบแปด สิบเก้า ประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่า EP ที่ผมอัดตอนนี้เนี่ยมันรู้สึกจะร้อย ร้อย ร้อยแปด ร้อยเจ็ด ร้อยแปดแล้วนะผมเกิน อี พี ที่ร้อยไปแล้วนะครับก็เราเกินเกินครึ่งทางมาเยอะแล้วนะครับผมก็เรียกว่าอาชีพ achievement นั้นเนี่ยผมทำคลิปค่อนข้างจะทุกวันทุกวันทุกวันนะครับผมค่อนข้างจะมีวินัยในการทำคลิปแต่ว่าไม่มีวินัยดูแลตัวเองนะครับผมซึ่ง result ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมมองว่านะครับมันอยู่ที่วินัยในการกินซะส่วนใหญ่นะครับผมของผมเนี่ยผมพิสูจน์แล้วนะครับผมทุกวันนี้ผมพิสูจน์แล้วว่าการกินเนี่ยมีผลอย่างมากเลยนะครับผมและแล้วถึงแม้ว่าผมจะกินส่วนใหญ่เนี่ยอย่างเช่นในเรื่องโปรตีนเนี่ยอย่างเช่นผมว่าไปว่าผมกินเนี่ยโปรตีน เก้าสิบกว่ากรัมเนี่ยมาจากอาหารเสริมล้วนเลยนะครับผมมีอาหารสดเนี่ยห้าสิบหกสิบกรัมแค่นั้นเองนะครับผมหรือช่วงนี้ก็อาจจะเป็นแบบประมาณสี่สิบกรัมอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นนะครับผมนอกนั้นจะจะเป็นอาหารเสริมหมดเลยนะครับก็ยังไม่ได้มีผลมีผลข้างเคียงอะไรที่มันที่มันน่าตกใจอะไรขนาดนั้นนะครับคือกินเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกวันทุกวันทุกวันเลยกินเต็มเซตอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งอย่างที่ผมว่าไปนะครับว่าใน EP หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยจบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยไม่ใช่หนึ่งร้อยห้าสิบดิคืออาจจะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าๆนะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าๆเนี่ยก็จะมา evaluate แล้วนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับมันคุ้มไหมคำนวณออกมาเป็นกิโลแล้วเท่าไหร่นะครับผมมีการ achievement อะไรบ้างเสียอะไรไปบ้างนะครับผมแลกอะไรมาบ้างนะครับผมแล้วก็ความรู้สึกว่ามันเป็นยังไงนะครับผมหลังจากเข้าคอร์สลดน้ำหนักสี่เดือนเต็มนะครับหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะเลิกเลิกกินนะครับผมหมายถึงหยุดกินนะครับผมก็คือว่าวันนั้นก็จะมีการตรวจเลือดเอยตรวจอะไรต่างๆนานานะครับผมคือมันทำให้แบบว่าเออรู้ว่าสุดๆแล้วเป็นยังไงนะครับผมแล้วหลังจากนั้นผมก็จะเลิกกินไปนะครับเพื่อจะทำให้เพื่อที่จะดูว่าเออถ้าเกิดว่าเราไม่กินเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเดือนหนึ่งเนี่ยก็จะมาตรวจอีกทีหนึ่งนะครับว่า รู้สึกยังไงนะครับผมแล้วมันก็มีค่าอะไรยังไงบ้างนะครับแต่ว่าผมพิสูจน์แล้วว่าถึงแม้ว่าคุณไม่ออกกำลังกายนะครับผมเอ่ออย่างวันๆเนี่ยผมกดแต่คีย์บอร์ดในวันเนี่ยนะครับไขมันก็ลดได้นะครับผมซึ่งมันเป็นมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแปลกใจผมมากนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าสมมุติว่าผม burn แคลอรี่ได้วันหนึ่งเนี่ยพันแปดใช่ไหมครับผมผมต้องกินประมาณสักพันหกพันเจ็ดให้มัน deficit แบบไม่เยอะมากนะครับผมเพราะถ้าเกิดมัน deficit แบบคุณ burn ได้พันเจ็ดพันแปดเนี่ยแต่ว่าคุณกินแบบพันเดียวอะไรประมาณนี้นะครับผมมันกลายเป็นว่าร่างกายเฮ้ยแคลอรี่มีไม่เยอะพอแคลอรี่มีไม่มีไม่เยอะมันก็แบบไม่อยากจะ burn ไขมันอะไรประมาณนี้นะตอนแรกผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับผมซึ่ง natural แล้วเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับผมแต่ว่าคราวนี้เนี่ยพวกอาหารเสริมต่างๆนานาเนี่ยพอมันโดนสกัดมาแล้วเนี่ยมันทำให้แบบว่ามันทุกคนที่กินมันกลายเป็นยอดมนุษย์นะครับผมหมายความว่ามัน unreal มากๆนะครับผมกับการที่ achieve สารอาหารขนาดนั้นนะครับผมซึ่งของพวกนี้เนี่ยมันถูกตัดแคลอรี่ไปมันอะไรไปนะครับผมกลายเป็นว่านะครับที่ผมเข้าใจก็คือว่าถึงแม้ว่าแคลอรี่เนี่ยจะ deficit เยอะก็จริงนะครับผมแคลอรี่จะไม่ได้ถึงเยอะก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็ยังสามารถ burn ไขมันได้เพราะว่าสารอาหารมันถึงนะครับผมผมกินนิวเทรียมสองซองใช่ไหมครับผมคือมันก็เหมือนกับคุณกินแบบผักแบบกินจนลิ้นเขียวอะอย่างนั้นนะครับผมกินจนกรามโยกอย่างเงี้ยนะครับก็เออมันแก้กันได้อย่างเงี้ยนะผมมองว่ามันก็น่าแปลกใจดีนะครับผมซึ่งเรื่องสารอาหารเรื่องอะไรพวกนี้เป็นเรื่องที่ผมไม่ได้คิดเลยนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมไม่ได้เชื่อใจในอาหารเสริมเท่าไหร่นะครับผมตอนนี้ก็ไม่ได้ว่าจะเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าผมก็รอวันที่โค้ชผมเข้าไปโรงพยาบาลนะครับผมโค้ชผมใส่น้ำน้ำใส่น้ำเกลือใส่สายช่วยหายใจเมื่อไหร่ก็นั่นนะผมก็ถืออาหารเสริมไปเลยนะครับผมมาเยี่ยมนะครับ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ยังก็ดีครับเขาตายก่อนผมอยู่แล้วนะครับผมถ้าเกิดเขามีปัญหานะครับผมหมายความว่าตัวอาหารเสริมตัวนี้ทำให้ตับเขาตับเขาเกิดการ unfunction ขึ้นมานะครับผมตับเขาแม่งแบบเกิดช็อกขึ้นมาอะไรแบบนี้ก็ผมก็หยุดกินทันอะไรเงี้ยนะครับผม เอ่อซึ่งอาหารเสริมพวกนี้เนี่ยก็แล้วแต่ความคิดของคนไปนะครับผมแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมทำคลิปซีรีส์นี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อพิสูจว่าผมไม่ได้อยู่ฝั่งแบรนด์เขานะครับผมไม่ได้อะไรจากแบรนด์เขาแบรนด์เขาไม่ได้จ้างผมให้ผมกินนะเพียงแต่ว่าจะได้หมดข้อสงสัยในตัวของผมเองด้วยนะครับผมแล้วก็ scenario ที่แบบว่าไลฟ์สไตล์ของผมนะครับคือแบบไม่มีเวลาออกกำลังกายไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมันจะออกมาเป็นยังไงบ้างครับผมก็ได้เห็นไปแล้วนะครับแต่ว่าผมจะไป evaluate สุดท้ายแล้วเนี่ยทีหนึ่งแล้วกันนะครับ result ในวันนี้ค่อนข้างจะน่าตกใจสำหรับผมนะครับเพราะว่าอย่างที่ท่านเห็นไปสังเกตนะครับเพราะที่ผมจำได้คือน้ำมันมีการลดไปนะครับไอ้เรื่องน้ำเนี่ยนะครับผมมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับผมเรื่องนึงที่แบบผมอยากจะแชร์ให้ฟังนะครับก็คือว่าปกติน้ำเนี่ยอย่างผมเนี่ยมันควรจะห้าสิบห้านะครับผมแต่ว่ารู้สึกวันนั้นวันนี้วัดรู้สึกจะห้าสิบสี่หรือเท่าไหร่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับคราวนี้เนี่ยน้ำมันมีการลดลงจากสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมไอเหตุผลเป็นเพราะว่านะครับส่วนตัวผมมองว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเรื่องเรื่องเรื่องโซเดียมเรื่องอะไรด้วยนะครับผมแบบพอมันอุ้มน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ค่าน้ำที่มากขึ้นนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมมองว่าผมไม่ได้กินน้ำน้อยเลยนะครับผมมันมันก็คือถามว่าน้อยไหมก็เอ่อในวงการที่เขาเป็น enthusiast เรื่องเรื่องการดูแลสุขภาพเนี่ยผมมองว่ามันก็น้อยนะครับเพราะว่าสามลิตรเนี่ยมันถือว่าเป็น standard ที่มันต่ำมากนะครับผมมันเป็น standard ที่ทุกคนต้องกินอยู่แล้วสามลิตรนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณจะ achieve สี่ ห้า หกลิตรไปอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่คนไปแล้วนะครับผมซึ่งผมมองว่าการกินน้ำได้เยอะขึ้นการกินน้ำได้แบบว่าเกินห้าลิตรสี่ลิตรขึ้นไปเนี่ยน้ำขึ้นแน่นอนนะครับผมซึ่งก็ไม่แปลกใจอะไรนะครับผมคนถือน้ำกินน้ำเก่งๆอะไรรู้เลยแม่งแบบดูแลตัวเองหรือไม่ก็ขายตรงกันสองแบบนะครับผม <laughs> อะไรประมาณนั้นนะครับผมแล้วเรื่องผิวเรื่องอะไรเนี่ยก็จะสังเกตเห็นได้เลยนะครับผมอย่างที่ผมเคยอธิบายไปนะครับว่าคุณกินน้ำอะไรเงี้ยนะครับซึ่งหลายท่านอาจจะมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวนะครับผมผมไม่ได้สนับสนุนนะครับผมผมไม่ได้อะไรกับอาหารเสริมมากมายนะครับผมมองว่ามันก็เป็น alternative ที่แบบเออ save เวลาดีนะครับผมแล้วเห็นผลค่อนข้างจะตกใจเหมือนกันนะครับผมทั้งที่ผมไม่ได้ออกกำลังกายอะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้แล้วแล้วแต่วิจารณญาณของทุกท่านเองนะครับผมอย่างที่ผมว่าไปว่าผมไม่ได้สปอนเซอร์จากแบรนด์นี้นะครับผมคือของพวกนี้มันหลอกกันไม่ได้นะครับผมผมตรวจเลือดออกมาผมไปชั่งน้ำหนักมาผมไปชั่งวัดค่าร่างกายมาเนี่ยของพวกนี้เขาเขาไม่สามารถจะมาแบบมาโกหกผมได้อยู่แล้วนะครับผมซึ่งก็ก็ให้ result speak for itself แล้วกันนะครับก็คือเห็น result ก็คือรู้แล้วว่าเป็นยังไงนะครับผมทุกท่านก็ได้เห็นการใช้ชีวิตของผมนะครับว่าวันๆอยู่แต่หน้าจอมันเอ่อทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งมันเป็นเรื่องที่แบบว่าผมค่อนข้างจะภูมิใจอย่างหนึ่งนะครับที่ผมถ่ายไว้สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะว่าตอนไอการลดน้ำหนักเนี่ยหลายๆท่านก็จะเห็นว่ามันเป็นคลิปเดียวนะครับผมแบบว่าที่ทุกท่านไปดูมามันเป็นคลิปเดียวออกมานะครับว่าฉันลดมามันเป็น time lapse ออกมาอย่างนี้อย่างนี้นะครับผมแต่ว่าผมยอมที่จะเหนื่อยหน่อยนะครับผมผมยอมที่จะแบบเสียอะไรหลายๆอย่างไปนะครับผมซึ่งไอ้เรื่องที่ผมเสียเนี่ยเดี๋ยวผม mention ในคลิป evaluate แล้วกันนะครับผมมันเสียค่อนข้างจะเยอะแล้วเป็นการลงทุนที่เยอะมากนะครับผมก็ถ้าผมมองว่ามันเป็นประโยชน์มากๆนะครับผมสำหรับหลายๆคนที่อาจจะยังไม่มีกำลังใจเองนะครับผมหลายคนอาจจะแบบรู้สึกว่าการกินอาหารเสริมมันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับผมกินกินอาหารเสริมแม่งหลอกลวงแม่งตอแหลแม่งไอ้เหี้ยมึงขายกันเละเทะมึงจะขายอย่างเดียวอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งคนกลุ่มนั้นมันก็มีเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าผมมองว่าถ้าเกิดว่ามันมันง่ายนะมัน safe มันก็มันก็ถือว่าโอเคนะเพราะว่าสิ่งที่ผมได้กลับมาอย่างหนึ่งที่เห็นเห็นเห็นเลยเห็นเห็นเลยนะครับผมก็คือเรื่องเวลาเนี่ยแหละครับก็คือไม่จำเป็นต้องมานั่งแบบกินอาหารเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับผมแบบว่าด้วยการ achieve พวกสารอาหารขนาดนั้นนะครับอย่างไรก็ดีนะผมมองว่าที่ผมทำคลิปอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยผมไม่ได้สนใจหรอกว่าคนจะมาดูไหมนะครับมันคุ้มค่าการดูไหมนะมันอะไรไหมนะผมแค่อยากจะให้แบบทุกท่านได้ไอเดียนะครับผมแล้วก็เห็นว่ามันเป็นยังไงบ้างแล้วก็สามารถมอนิเตอร์ผมได้ทุกๆวันนะครับผมแล้วมันผมมองว่ามันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ มากๆนะครับผมคือผมยังไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยในอินเทอร์เน็ตนะครับผมคืออาจจะมีแหละนะครับผมแบบว่า diet vlog อะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าก็อาจจะไม่มานั่งละเอียดแบบผมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าหรืออาจจะแบบเป็น diet vlog ที่เทพกว่าผมที่ว่าเออไม่กินอาหารเสริมเลยนะครับผมกินอะไรก็ถ่าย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 อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากเลยนะครับเป็นกำลังใจมากๆถึงแม้ว่าจะมีคนดูแค่แบบหลักสิบคนหลักร้อยคนผมก็ยังโอเคนะผมก็ยัง happy ที่จะทำนะครับเพราะว่าการลดน้ำหนักการอะไรเนี่ยครับผมการดูแลสุขภาพเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันจะแทงข้างหลังคุณตลอดนะครับผมคุณรู้สึกตัวอีกทีคุณก็อยู่โรงพยาบาลแล้วนะครับผมซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะเป็นโรคนะครับผมหลายๆท่านก็อาจจะแบบมีโรคติดตัวอะไรเงี้ยหรืออาจจะไม่รู้ก็ได้อย่างเงี้ยนะครับผมผมแนะนำว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยเป็นอะไรที่พูดยากด้วยนะครับผมแล้วก็สร้างปัญหานะครับผมในอนาคตเราเราไม่สามารถทำอะไรได้แล้วนะครับผมก็ต้องรอดูต่อไปนะครับผมเทรนด์โลกอาจจะเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยนะครับผมก็อันนี้เป็นอันที่ predict ได้ค่อนข้างจะยากนะครับผมแต่ผมมองว่าเรื่องสารอาหารเรื่องอะไรพวกนี้นะครับผมอนาคตมันมาอยู่แล้วมาที่ว่าแบบทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมันมันโดน process มามันโดน synthetic มานะครับผมมันสังเคราะห์ออกมามันนู่นนี่นั่นออกมาแล้วเนี่ยเพราะว่าทรัพยากรในโลกเนี่ยมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆอย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับผมก็ขอบคุณมากเลยที่ดูจนจบนะครับผมวันนี้เนี่ยผมพูดเยอะนิดนึงนะเพราะว่าผมมองว่ามันเป็นเป็นเรื่องที่ต้องพูดนะครับผมแล้วก็มันใกล้ต่อมันใกล้จะ evaluate ด้วยแล้วนะครับผมอีกประมาณ ยี่สิบ อี พี เองนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ